มันอยู่อีกสาขาหนึ่งด้วย ถ้าหน้าสาขาเนี่ยคือขายหมดแล้ว
ที่
ก็พอดีพี่ดูหนังเสร็จแล้วพี่ลงมาก็ได้ของ หนูว่าอันเนี้ยจะใส่กุญแจได้ จะจะไม่ฟิตมาก แต่ใส่การ์ดได้น้อยกว่า มีสีอื่นนะ
อันนี้เป็นสล็อตอย่างนี้หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
เห็นตอนนั้นเห็นในไอตัวนั้นลงเยอะมากเลยไปแล้ว
สล็อตหมด ใช่ใช่สล็อตมันอยู่อีกสาขาหนึ่งด้วย ถ้าหน้าสาขาเนี่ยคือขายหมดแล้ว
ที่
เมกา
นี่แหละอยากได้เลย
อยากได้ ตัวนี้สามหมื่นสามพันเก้าร้อยแต่มันก็ใส่ได้เยอะกว่านะ ช่องนี้พี่จะใส่พวกกุญแจอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะเป็นช่องใส่การ์ดแทนเนี่ย
จริงๆใส่การ์ดไม่สบายแต่เผื่อใส่ก็จะแบบใส่ไปเลยทีเดียวเพราะอันนี้ใช้แล้วมันแบบ
อ่า อ่าอ่าเข้าใจฮะ ไม่พอใช่ไหมคะ
อืม
ดูใน ไอ จี มาเหรอคะ
ใช่ได้
พี่จิ้มให้หนูได้ไหมว่ามันเป็นแบบใช่ไหมนี่เหรอคะ
ใช่คล้ายๆอย่างนี้แต่วันนั้นเห็นเหมือนแบบมันมีสายด้วย
สามหมื่นสามพันเก้าร้อยค่ะ
อืม
ถ้าพี่เอาตัวนี้เดี๋ยวหนูให้เขา transfer มา ก็สองชั่วโมง ก็พอดีพี่ดูหนังเสร็จแล้วพี่ลงมาก็ได้ของ
เนี่ยแต่ส่งเป็นเป็น
ตรงนี้เลยถูกต้องไหมคะด้านหน้า
ใช่ใช่ใช่